สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน 4000 และเครื่องดื่มเปปทีน 8000
นี่เธอ คุณพ่อฉันตายทั้งคน ทำไมไม่บอกฉันสักคำฮะ นี่เธอคิดอะไรของเธอกันแน่เนี่ย อ๋อ คิดจะฮุบสมบัติพ่อฉันไว้ใช่ไหม เธอนี่มันร้ายนักนะ
พี่คะคือ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพี่เลย นี่เธอฆ่าแม่ฉัน แล้วยังคิดมาฮุบวงตระกูลฉันอีกเหรอ วันนี้ฉันเรียนจบมาจากเมืองนอกแล้ว ฉันจะกลับมาเอาเรื่องเธอให้ถึงที่สุด คอยดูสิ
หลุดออกจากละครได้แล้วนะคะพี่สน วันนี้เรามาออกรายการสีสันบันเทิงนะคะ
อ้าว ก็พี่เห็นแพทแต่งตัวแบบนี้พี่ก็เลยนึกว่าเรามาถ่ายละครเพิ่มเลยสิครับ
งั้นเรามาสวัสดีคุณผู้ชมสีสันบันเทิงกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และคืนพรุ่งนี้แล้วนะครับที่ละครแค้นเสน่หาของเรานะครับ จะลงจอให้คุณผู้ชมนะครับได้ลุ้นไปกับแรงรักแรงแค้นนะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เราจนถึงรุ่นเราเลยทีเดียวนะครับ
แต่แค้นไปแค้นมายังไงก็ไม่รู้นะคะ เกิดเป็นความรักขึ้นมาเฉยเลย
นั่นสิครับ และวันนี้นะครับพี่ก็มีสกู๊ปของละครแค้นเสน่หาเนี่ยมาฝากแฟนๆชาวสีสันบันเทิงนะครับให้ได้รับรู้ถึงความลึกลับความน่าสะพรึงของ วังทัศยาแห่งนี้นะครับ ซึ่งถ้ารู้แล้วเนี่ยจะดูละครสนุกขึ้นอีก10 เท่าเลยนะ
ว้าว เยี่ยมเลยค่ะพี่สน งั้นไปดูสกู๊ปกันเลยนะคะ
ครับ
คู่จิ้นในตำนานพี่นกฉัตรชัยพี่มิวลลิตากลับมาคืนจอในบทบาทคู่รักด้วยกันอีกครั้ง โดยเป็นสามีภรรยาผู้สูงศักดิ์หม่อมเจ้ารังสิโยภาสและหม่อมเจ้าหญิงแขไขเจิดจรัสท่านชายรักท่านหญิงหมดหัวใจ แต่ความเป็นชายก็ทำให้เกิดเรื่องราวเสน่หาความแค้น ยาวนานถึงรุ่นลูก โดยมียอดฝีมือพี่แหม่มจินตลา ร่วมเป็นหม่อมของพี่นกและเป็นตัวแปรคนสำคัญ ผู้เก็บความลับสุดยอดเรื่องลูกๆ ผู้จัดพี่ไก่วรายุทธเซตนักแสดงระดับติดบอร์ดของประเทศทั้งพี่แดงธัญญา มีพี่สมัยพี่อีทรอน มาประชันพลังสถานฟ้า โดยพี่แดงเป็นนางเฟืองพี่เลี้ยงของท่านหญิงหมิว โดยเป็นต้นเหตุยุยงให้ท่านหญิงก่อกรรมทำสิ่งชั่วร้าย โดยภักดีขนาดปลิดชีพเป็นวิญญาณมาปกป้องท่านหญิง และวางแผนฆ่าพี่แหม่มเพื่อพรากลูกแฝดหนึ่งคน มาถวายให้ท่านหญิงซึ่งมีลูกยาก และเกิดเรื่องเมื่อเด็กๆโตขึ้นและเป็นพี่น้องมารักกันเอง ซึ่งพระนางรุ่นลูกๆนี้ช่อง 3 ได้ต้อนรับพระนางน้องใหม่ ทั้งสนยุคที่มาแสดงในบทฉัตรลูกชายพี่อีทรอน ซึ่งเป็นครอบครัวใหม่ของพี่แหม่มสองนางเอกน้องใหม่แพททันชนกและแยมมัธิรา และดาวรุ่งมาแรงป๊อปถากูลจากคุณชายรณพี ซึ่งแต่ละคนฝีมือไม่ธรรมดา สู้ตายท่ามกลางเทพรอบตัว รับรองว่าดูแค้นเสน่หาแล้วได้อรรถรสแซ่บหรู สมศักดิ์ศรีการกลับมาของผู้จัดเจ้าของตำนานหรูเลิศอลังการค่ะ
ไม่ต้องการผู้หญิงคนนี้ มากไปแล้วนะพี่ฉัตร
จริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยคือแต่งงานกับ พี่หมิว แต่ว่า กลับไป ได้กับคนรักเก่าก็คือพี่แหม่ม แล้วก็เกิดมีลูกด้วยกันขึ้นมา แล้วก็ มี เหมือน พี่แดงที่เป็นข้าเก่าตาเลี้ยงพี่หมิวใช่ไหมก็เกิดความแค้นขึ้นมาก็เลย เกิดมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง
ก็จะเป็นเด็กใจร้อนนะคะ เป็นเด็กใจร้อนแล้วก็วาจาแรงมาก <laughs> วาจาแรงจะยวนตลอด ใช่จะยวนตลอด
เขาจะคอยกัดผมคอยกัดผมคือรับบทเป็นชายเดียวชายเดียวก็จะนิ่งๆอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบกัดเหน็บแนมอะไรเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ยส่วนตัวผมก็จะแบบ มีเล่นด้วยกลับบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ก็จะเป็นละครที่สนุกมากๆนะคะ จะมีทุกอารมณ์เลยนะคะ ทั้งโกรธทั้งเกลียดทั้งรักกันอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็
ผีด้วย
ขอ ใช่ด้วยใช่ผีด้วยค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้อย่างพี่ป๊อปด้วยนะคะ
ความจริงแอบตื่นเต้นนะครับแอบกดดันตัวเองก็อยากทำให้มันดีนะฮะไม่อยาก กลับบ้านไปแล้วไปขายหน้า
ก็พี่ไก่ใจดีมากค่ะน่ารักมากตอนแรกก็กลัวนิดนึงค่ะแต่พอมาได้เจอพี่ไก่รู้จักกันก็สบายขึ้นสบายใจขึ้นตั้งเยอะค่ะหนูก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ
นานแล้วที่พี่ไม่ได้ทำละครพีเรียด ก็อยากจะให้เห็นว่าละครพีเรียดนะมันมีเสน่ห์แค่ไหนแล้วรับรองเรื่องนี้มีทุกรสมีทุกสิ่งมีทุกอย่างที่ตัวเองไม่เคยทำได้ทำกับละครเรื่องนี้ น่าติดตามอย่าพลาดนะครับสนุกทุกฉากทุกตอนฝากไว้ด้วยแค้นเสน่หาครับ
สนุกและหลอนมาก
โอ้โห นอกจากแรงแค้นที่ว่าแซบแล้วนะครับยังมีผีร้ายเนี่ยมาให้สะพรึงกลัวตลอดเรื่องด้วยนะครับ พี่แดงธัญญาเนี่ยเขาเล่นไว้สุดยอดมากๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากข่าวของพวกเราสองคนนะคะ แพทยังเตรียมข่าวแซ่บสนุกของเพื่อนๆในวงการให้มาชมกันด้วยนะคะ
ให้สมกับที่หายจากหน้าจอไปพักใหญ่กลับมาคราวนี้ผู้จัดพี่ตุ๊กจันจิราจูแจ้งทำจอร้อนเลยค่ะ เมื่อเกณฑ์กองทัพนักแสดงยอดฝีมือทัพใหญ่มารวมตัวกัน ไม่แพ้แค้นเสน่หาในพิธีบวงสรวงใหญ่ ละครเรื่องเรือนริษยา ขนาดพระนางปอทฤษฎีน้ำตาลพิจักขณายังขนลุกสู้กับภาพตรงหน้า ที่ผู้จัดระดมเหล่าดราม่าขั้นเทพทั้งพี่แดงธัญญา เบนซ์พรชิตา ดอมเหตระกูล เข็มรุจิลาอีทรอน และรุ่นใหม่แซบเวอร์อีกเพียบไว้ในเรื่องเดียวกัน เรียกว่ากำไรคนดูเห็นที่จะได้ดูทั้งสุดยอดการแสดง และเรื่องราวดราม่าเข้มข้นถึงเครื่อง กับโศกนาฏกรรมความรักอันซับซ้อนซ่อนเงื่อน และปมปริศนาฆาตกรรม อีกสูตรความสำเร็จละครดังที่จะตรึงแฟนๆ ไม่ให้ละสายตาจากหน้าจอสักวินาทีเดียวค่ะแหมเรื่องราวเข้มข้นออกรสตั้งแต่ทีมนักแสดงมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ
นี่มันงาน reunion หรือไงเนี่ยฮะ มันเป็นโศกนาฏกรรมเกี่ยวกับความรักนะครับ แต่ว่าต้นเหตุเนี่ยมาจากผมเลยล้วนๆเลยนะครับ เรื่องนี้จะไม่มีผมนี่ ไม่มีลูกเลยนะ
เรื่องไม่ดำเนิน
เรื่องไม่ดำเนินรุ่นลูกเราก็ยังมีน้องปอทฤษฎี
ฟังแล้วแสลงใจรุ่นลูก
น้องน้ำตาลรุ่นลูกรุ่นลูกก็ถูกแล้ว
เรื่องนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ท้าทายนะครับ คือพี่ตุ๊กส่งผมไป ยิงปืนดำน้ำไปทำทุกอย่างที่ไป
หลายคนก็มาเปลี่ยนบทบาทในเรื่องนี้ด้วย ก็ฝากติดตามข่าวๆของละครเรื่องริษยาเรื่อยๆด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมมีนัดกับพวกเราสองคนในละครแค้นเสน่หาค่ะ
คืนพรุ่งนี้ครับหลังจบสีสันบันเทิงนะครับ ส่วนคืนนี้นะครับ ไปดูนะครับพญามัจจุราชสุดหล่อนะครับกับนางเอกน้ำตาลมาโชว์หวานหยดสุดท้ายกันก่อนนะครับ แต่คืนนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เล่นกันต่อไหม
ไม่ไป
ฮะ